แนะนำผลิตภัณฑ์ใหม่ สวัสดีค่ะ ลีอึนยองจากอะโทมี่ค่ะ สินค้าใหม่ที่วันนี้ฉันจะมาแนะนำเป็นสินค้าที่ทุกคนรอมานาน ในที่สุดฉันก็มีโอกาสได้แนะนำอะโทมี่ Synergy แอมพูโปรแกรมที่จะวางจำหน่ายให้สมาชิกในเดือนมีนาคมนี้ค่ะ ถ้าพูดว่า Synergy ทุกคนคงจะรู้ความหมายของคำนี้ค่ะ Synergy คือการเจอกันและรวมกันของผลิตภัณฑ์ทำให้เกิดประสิทธิภาพทวีคูณ เหตุผลที่เราตั้งชื่อว่า Synergy แอมพูโปรแกรมก็เพราะว่าเมื่อคุณใช้เซตนี้ร่วมกับสกินแคร์ตัวอื่นของอะโทมี่แล้ว ก็จะเกิดประสิทธิภาพอย่างทวีคูณเลยค่ะ เราเลยตั้งชื่อว่า Synergy แอมพูโปรแกรมนั่นเองค่ะ และเหตุผลที่เราใช้คำว่าโปรแกรมกับเซตนี้ เพราะเซตนี้ใช้เป็นโปรแกรมรายสัปดาห์ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้ 4 สัปดาห์ค่ะ ซึ่งจะประกอบไปด้วยโค้ดหมายเลข 0123 ค่ะ โค้ดหมายเลข 0 สำหรับสัปดาห์แรก หมายเลข 1 สัปดาห์ที่ 2 หมายเลข 2 สัปดาห์ที่ 3 หมายเลข 3 สัปดาห์ที่ 4 ค่ะ ถ้าตั้งชื่อ 1 2 3 4 น่าจะง่ายกว่า แต่ทำไมจะต้องตั้งชื่อเริ่มจาก 0 ด้วย มีคนถามแบบนี้เยอะมากเลยล่ะค่ะ ในกรณีของ Prestige Ampoule อย่าง Advanced Hydration จะเป็นการทำให้ผิวที่ติดลบมาอยู่ในขั้นพื้นฐาน เป็นแอมพูโปรแกรมตัวที่จะปรับพื้นฐานผิวให้อยู่ที่ศูนย์ พร้อมที่จะรับสารบำรุงต่างๆ เราจึงตั้งชื่อโค้ดหมายเลข0ให้กับตัวแรกค่ะ ซึ่งทั้ง 4 ตัวนี้จะบรรจุ Core Ampoule และ Active Ampoule แยกกันค่ะ ไม่ใช่ผลิตภัณฑ์ที่ผสมมาแล้ว แต่ว่าเป็นการบรรจุแยกระหว่างผลิตภัณฑ์ที่เป็น base กับผลิตภัณฑ์ที่ออกฤทธิ์เป็น Active ไว้คนละส่วนกันค่ะ ก่อนที่จะเริ่มใช้งานค่อยกดค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ต้องผสมก่อนใช้นั่นเองล่ะค่ะ เหตุผลที่ต้องใช้แบบนี้ก็เป็นเพราะว่าส่วนประกอบประสิทธิภาพสูงที่เราบรรจุลงไป ส่วนใหญ่นั้นจะทำให้เสถียรยาก หรืออาจจะเปลี่ยนสภาพเร็วมากในระหว่างอายุการใช้งานค่ะ หรือเป็นสารที่หากผสมกันไว้ให้เรียบร้อยก่อนแล้ว อาจจะทำให้ประสิทธิภาพลดลงกว่าเดิม เพื่อให้สารบำรุงสามารถใช้ได้อย่างเสถียร ทางเราจึงผลิตแบบบรรจุแยกสารค่ะ เวลาใช้จะต้องผสมสารให้เข้ากันก่อนใช้นะคะ เหตุผลที่ฉันจะต้องบอกทุกคนก็เพราะว่าฉันคิดว่าต้องมีหลายคนที่อยากจะผสมให้มันทุกขวดเลย คงมีคนผสม4ขวดพร้อมกันรวดเดียวทันทีที่ได้รับผลิตภัณฑ์ ถ้าคุณผสม4ขวดและใช้ครบทุกขวดก็ไม่มีปัญหาค่ะ แต่ถ้าคุณผสมแล้ว ดันใช้ทีละขวดทิ้งช่วงกันนาน สิ่งที่เราตั้งใจบรรจุสารแยก เพื่อให้คุณได้ใช้สารแบบสดๆ ใหม่ๆ มันก็ไร้ความหมายค่ะ หากคุณจะใช้ทีละขวดตามลำดับ ให้คุณผสมขวดที่จะใช้ก่อนนะคะ ใช้แอมพูเติมความชุ่มชื้นเป็นอย่างแรก สัปดาห์ที่ 2 เราจัดเป็นแอมพูเพิ่มความกระจ่างใสให้ค่ะ ส่วนสัปดาห์ที่ 3 เป็นแอมพูที่ช่วยเรื่องความยืดหยุ่นและยกกระชับค่ะ เรื่องริ้วรอยนะคะ สัปดาห์ที่ 4 เป็นแอมพูสำหรับลดเลือนริ้วรอยค่ะ ส่วนประกอบที่เหมือนกันก็คือเปปไทด์ค่ะ ซึ่งเป็นเปปไทด์ประเภทที่ปลุกผิวคุณให้ตื่นค่ะ หน้าที่ของเปปไทด์ตัวนี้ คือการส่งสัญญาณให้กับผิวค่ะ การได้รับสัญญาณที่ดีเขาเรียกว่านาฬิกาชีวภาพใช่ไหมคะสำหรับผิวก็มีเหมือนกันค่ะ ซึ่งผิวที่มีวงจรหมุนเวียนดี ก็จะมีสุขภาพดีและแข็งแรงค่ะ หากอายุเยอะหรือสภาพผิวเสียสมดุลแล้ว เมื่อสมดุลของร่างกายพัง จะทำให้วงจรผิวเสียสมดุลไปด้วยค่ะ ให้คิดว่าเปปไทด์นั้นทำหน้าที่ปลุกผิวให้กลับไปมีวงจรปกติได้เหมือนเดิมค่ะ ซึ่งตัวนี้นอกจากจะดีเรื่องการยกกระชับและริ้วรอยแล้ว ยังทำหน้าที่ในการปรับผิวเราให้กลับมาแข็งแรงอีกครั้งหนึ่ง โดยการส่งสัญญาณของเปปไทด์นั่นเองค่ะ เราได้รับรางวัลจางยองชิว IR52 จากผลิตภัณฑ์ Absolute Set ค่ะ ซึ่งแต่ละโค้ดของ Absolute ที่เกี่ยวข้องจะถูกใช้ในผลิตภัณฑ์นี้ด้วยค่ะ คิดง่ายๆว่าเซตนี้มี Absolute Code เป็น base อยู่นั่นเองค่ะ และเราก็ไม่ได้ใช้น้ำกลั่นบริสุทธิ์นะคะ เราใช้สารสกัดจากพืชธรรมชาติแทนค่ะ ด้วยวิธีการสกัดด้วยอุณหภูมิต่ำในสภาวะสูญญากาศ เราเรียกวิธีนี้ว่า skin photogenic ซึ่งเป็นวิธีการสกัดที่ยากและมีราคาสูงมากๆ ซึ่งเราจะได้สารสกัดจากพืชธรรมชาติใช้แทนน้ำกลั่นบริสุทธิ์ค่ะ ตัว hydration เราใช้สารสกัดจากเปลือกต้นเบิร์ชแทนน้ำค่ะ ส่วนไวต้าลูมินัสวิตามินใช่ไหมคะ เราจึงใช้สารสกัดจากผลต้นวิตามิน ได้เป็นสารสกัดอย่างดีแทนน้ำค่ะ ตัว 24K Gold Infusion สารต้านอนุมูลอิสระเป็นสิ่งจำเป็นต่อการฟื้นฟูความเต่งตึงของผิวนะคะ เราจึงใช้สารสกัดจากเมล็ดโสมแดง หรือจินเสงเบอร์รี่แทนน้ำให้เข้ากับคุณสมบัติ 24K เลยค่ะ และ Miracle Rejuvenating เนื่องจากจำเป็นจะต้องเน้นในสารต้านอนุมูลอิสระ และการชะลอวัย เราจึงใช้สารสกัดจากโคชินิล ซึ่งเป็นผลจากต้นกระบองเพชรแทนน้ำค่ะ เหตุผลที่เราวางแผนผลิต Synergy โปรแกรมนี้ขึ้นมา จริงๆ แล้วสำหรับวันธรรมดา แค่แอมพูก็เพียงพอแล้วค่ะ แต่กรณีที่ผิวอ่อนล้ามาก หรือคิดว่าจะต้องบำรุงผิวแบบขั้นพิเศษโดยด่วน ขั้นฉุกเฉิน ตัวนี้ก็จะเป็นโปรแกรม 4 สัปดาห์ในการบำรุงขั้นพิเศษค่ะ ฉันได้บอกไปแล้วนะคะว่าประกอบด้วย 4 ตัวด้วยกัน เดี๋ยวจะอธิบายโดยละเอียดเลยค่ะ ว่ามีส่วนประกอบอะไรในขวดบ้าง สินค้าจะเป็นรูปแบบนี้นะคะ หากทุกคนได้สินค้าแล้ว เราก็จะแกะสติกเกอร์ออกก่อนเลยค่ะ จะติดอยู่ใต้กล่องและแกะง่ายมาก หากเปิดแบบนี้สินค้าจะเรียงอยู่ในกล่องค่ะ แค่นี้ก็ดูหรูหราแล้วค่ะ เราทำออกมาอย่างหรูเลย เอากระดาษด้านในออก เอากระดาษออกนะคะ ขวดจะเรียงตามลำดับนะคะ 0 1 2 3 เป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้ทั้งหมด 4 สัปดาห์ อย่างแรกเราจะมาดูหมายเลข 0 ก่อนนะคะ ข้างล่างจะบรรจุ core แอมพูไว้ค่ะ ส่วนข้างบนที่เรามองไม่เห็น เราได้บรรจุ Active แอมพูไว้ค่ะ ในส่วนของ core แอมพูเราใช้ Baby NMF ค่ะ และไลโปโซมจากพืชที่ช่วยเติมความชุ่มชื้นให้ผิวค่ะ ส่วนข้างบนจะเป็นสารสกัดจากแร่มาลาไคนะคะ ถ้าดูที่ฝาขวดจะมีพลาสติกหุ้มไว้อยู่ค่ะ มีพลาสติกห่อไว้ และจะมีรอยประสำหรับฉีกค่ะ เราก็ใช้นิ้วแกะแบบนี้ก็จะออกมาอย่างง่ายดายค่ะ เวลาผสมเราไม่ได้แกะออกมาผสมกันนะคะ แต่ว่าเป็นบรรจุภัณฑ์ที่กดแล้วจะผสมกันเองเลยค่ะ ใช้นิ้วโป้งแล้วกดลงแรง กดลงไปค่ะ กดลงไปแรงๆแล้ว Active แอมพูก็จะไหลออกมาผสมกับข้างล่างค่ะ เห็นใช่ไหมคะ ฉันหมุนให้เห็นชัดๆนะคะ ทุกคนจะเห็นสารสกัดแร่มาลาไคต์ที่เหมือนหมึกสีน้ำเงินออกมานะคะ พอเป็นแบบนี้แล้วทำยังไงต่อ ก็เขย่าได้เลยค่ะ เขย่าแรงๆ ให้ผสมกันค่ะ ผสมกันแล้วใช่ไหมคะ ผสมแล้วเป็นยังไงคะ เมื่อกี้คอแอมพูไม่ขยับเลยค่ะ เป็นสารที่เหนียวมาก ไม่เคลื่อนไหวเลย แต่ตอนนี้กลายเป็นแอมพูไปแล้วค่ะ อย่างที่ทุกคนเห็นเลย หลังจากผสมแล้วเปิดฝาออก หลังจากเปิดฝาเรียบร้อยแล้ว ก็นำ dropper ที่เราเตรียมให้ มันจะมีกระดาษหุ้ม dropper อยู่ ให้เอากระดาษออกค่ะ แล้วเราก็ใส่ dropper เข้าไปแทนฝาเดิม ก็ใช้ได้แล้วล่ะค่ะ ฉันได้บอกไปแล้วว่านี่คือแอมพูปรับพื้นฐานผิวค่ะ เป็นเหมือน starter แอมพูค่ะ บางคนอาจจะคิดว่านี่คือแค่แอมพูธรรมดาธรรมดาไม่ใช่เหรอ แต่เราได้บรรจุ oil ที่มีความเสถียรลงไปในปริมาณมาก ฉันจะโชว์ให้ดูนะคะ ไม่แน่ใจว่าจะมองเห็นไหมนะคะ จะเห็นว่ามี oil แคปซูลอยู่ด้วยค่ะ แต่ไม่ได้ให้ความรู้สึกว่าแคปซูลกลิ้งบนมือนะคะ เพราะ oil แคปซูลจะละลายทันทีเมื่อสัมผัสกับผิวค่ะ และซึมเข้าสู่ผิวทันทีเลยค่ะ สารลักษณะเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นลักษณะที่ช่วยเติมความชุ่มชื้น และความยืดหยุ่นให้กับผิวได้ดีมาก เป็นผลิตภัณฑ์ที่ไม่ทำให้ผิวถูกกระตุ้นหรือระคายเคืองเลยค่ะ และได้ผ่านการทดสอบระดับปริมาณคอลลาเจนว่าเพิ่มขึ้นไหม เพราะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ต้องเช็คผลลัพธ์ตรงนี้ด้วย ไม่ได้เป็นแค่แอมพูเติมความชุ่มชื้นธรรมดาธรรมดานะคะ แต่เป็นตัวที่เติมความชุ่มชื้น ฟื้นฟูไปถึงผิวชั้นลึกเลยล่ะค่ะ เราต้องเช็คความชุ่มชื้นที่ไหนคะ เราเช็คความชุ่มชื้นที่ผิวชั้นลึก 2.5 มิลลิเมตรเลยค่ะ นี่จึงไม่ใช่แค่แอมพูเติมความชุ่มชื้นธรรมดาธรรมดา แต่เป็น Prestige แอมพูค่ะ อยากจะให้เข้าใจว่านี่เป็นแอมพูที่จะแสดงผลลัพธ์ได้อย่างสูงสุดเลยค่ะ ซึ่งทุกคนอาจจะใช้กับเครื่อง EP Skin Booster ที่จะวางจำหน่ายคู่กันก็ได้นะคะ ให้คิดว่าช่วงแรกที่ใช้แอมพูตัวแรกนี้ จะเป็นเวลาที่ผิวคุ้นชินกับแอมพูและเครื่อง Skin Booster ค่ะ และยังมีเป็นเลิศด้านคงความชุ่มชื้นได้อย่างยาวนาน ไม่ใช่แอมพูเติมความชุ่มชื้นธรรมดาธรรมดา แต่เรามีทั้งความชุ่มชื้นและ oil อย่างสมดุลค่ะ จะให้ความรู้สึกเหมือนสารห่อหุ้มผิวรักษาความชุ่มชื้นไว้ค่ะ และนี่คือ starter แอมพูตัวแรกค่ะ หลังจากผสมแล้วจะต้องใช้ยังไงนะคะ จะต้องใช้อย่างเต็มที่เลยค่ะ ทั้งเช้าและเย็น ตัวนี้อาจจะไม่ใช่สารที่เปลี่ยนแปลงง่ายแบบวิตามินซีนะคะ แต่เหตุผลที่แบ่ง Core แอมพูและ Active แอมพูออกจากกัน ก็เพื่อให้สารบำรุงยังคงความสดใหม่ ดังนั้นให้รีบใช้ในเวลาที่เหมาะสมจะดีมากๆเลยล่ะค่ะ หมายเลข0ก็จะประมาณนี้นะคะ ต่อไปจะเป็นหมายเลข1นะคะ ถ้าดูแล้วจะมีแต่ของเหลวใสๆอยู่ในขวดนะคะ ซึ่งในนี้มี Brightening Code ของ Absolute Cell Active Code อยู่เยอะมากค่ะ ใน Core แอมพูเราใส่ Brightening Code ลงไปด้วยค่ะ เมื่อเราลงแรงกดแล้ว Active แอมพูข้างบน ตรงนี้จะเห็นว่ามีลักษณะเป็นผงนะคะ ไม่ใช่วิตามินชนิดเหลว แต่เป็นผงวิตามินนะคะทุกคน จะเริ่มเห็นว่าผงลงไปกองอยู่ที่ก้นขวด เนื่องจากวิตามินรูปแบบผงเป็นรูปแบบที่มีความเสถียรมากที่สุด เราจึงใส่ผงวิตามินซีไว้ในส่วนของ Active Ampoule ค่ะ ซึ่งจะเป็นยังไงคะ ถ้าเราดูแบบนี้ ช่วงแรกที่ผสม เราจะเห็นผงวิตามินลอยไปทั่วในของเหลวค่ะ เหมือนผงวิตามินกำลังผสมกัน เมื่อทิ้งไว้ 1-2 ชั่วโมง ผงวิตามินก็จะละลาย และเปลี่ยนเป็นของเหลวสีเหลืองค่ะ จะกลายเป็นสารสีเหลืองซึ่งเราเตรียมมาแล้วค่ะ ลองดูนะคะ ผงวิตามินละลายแล้วค่ะ รอเวลาให้ผงวิตามินละลายเป็นสารสีเหลืองสวยแบบนี้ก่อน แล้วค่อยใช้กันนะคะ ในกรณีของผงวิตามินซีนี้ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ต้องใช้ในเวลาที่กำหนดนะคะ หลังจากผสมแล้วจะต้องใช้ให้หมดภายใน 2 สัปดาห์นะคะ วิตามินแอมพูมีหลายรูปแบบ ตามท้องตลาดมีจำหน่ายเยอะมากค่ะ อย่าง Atomy Synergy Ampoule โปรแกรมนั้น เราไม่ได้ใช้เพียงวิตามินซีเท่านั้น เราใช้มัลติวิตามินค่ะ ใช้มัลติวิตามิน เหมือนป้อนคุณสมบัติต่างๆของวิตามินแต่ละประเภทให้ผิวค่ะ นอกจากวิตามินซีแล้ว เรายังมีวิตามิน B3 วิตามิน B5 ด้วยค่ะ เราใส่วิตามินลงไปเยอะมาก ให้คิดว่าเราใส่วิตามินรวมลงไปค่ะ มีคนถามมาเยอะมากว่าระหว่างวิตามินซีกับวิตามินรวม อันไหนช่วยเรื่อง brightening มากกว่ากันคะ การที่เราใช้วิตามินรวมที่มีวิตามินซีเข้าไป เพราะเป็นเม็ดสีเมลานินค่ะ จากการทดลองแล้วพบว่าวิตามินรวมนั้นมีประสิทธิภาพในการดูแลเม็ดสีเมลานินมากที่สุด เราจึงใช้วิตามินรวมเป็นส่วนประกอบค่ะ ถ้าหากเราใช้วิตามินซีในการบำรุงแทน จะเกิดการออกซิเดชันเร็วมาก หมายความว่าจะเปลี่ยนสภาพอย่างรวดเร็ว และด้วยความเป็นกรดสูงจะทำให้ผิวระคายเคืองได้ แต่ในวิตามินรวมนี้สามารถเข้าไปทำงานได้ในหลาย ๆ ขั้นตอนของการสร้างเม็ดสีเมลานิน เมลานินอาจจะเกิดจากเซลล์สร้างเม็ดสีชั้นล่างสุดก็ได้ เราจะต้องเข้าไปยับยั้งการสร้างเม็ดสีตรงนั้น หลังจากเม็ดสีถูกสร้างแล้ว เราจะต้องเข้าไปยับยั้งกระบวนการแสดงสีบนผิว ซึ่งในแต่ละขั้นตอนที่ว่า วิตามินรวมนี้จะเข้าไปทำงานและยับยั้งค่ะ แล้วเราก็ได้ผลทดสอบการใช้มาค่ะ เราทดสอบการลดเลือนความหมองคล้ำให้กระจ่างใสจากภายในสู่ภายนอกค่ะ ตอนที่เราเลือกคุณสมบัติการทดสอบ เราไม่ได้บอกเพียงลดเลือนจุดด่างดำ แต่เราพิสูจน์ว่าสามารถลดเลือนฝ้าได้ค่ะ ปัญหานี้ไม่ใช่แค่เพราะเกิดเม็ดสีเมลานินขึ้นมา แต่ฝ้านั้นมีสาเหตุจากการเกิดที่ค่อนข้างหลากหลายเลยค่ะ จุดด่างดำบนใบหน้าที่รักษายากที่สุด ส่วนใหญ่จะตอบว่าฝ้ากันค่ะ เราได้ทดสอบแล้วและได้ผลว่าลดเลือนฝ้ากระได้ และยังผ่านการทดสอบการฟื้นฟูผิวลดเลือนจุดด่างดำด้วยค่ะ ซึ่งดูจากข้อมูลแล้วแสดงให้เห็นว่าเปอร์เซ็นต์การฟื้นฟูสูงมากค่ะ ทุกคนสามารถไว้วางใจที่จะใช้ได้เลยค่ะ ใครที่กังวลเรื่องผิวหมองคล้ำแต่สินค้า Brightening ที่ใช้ยังไม่ให้ผลลัพธ์ที่น่าพอใจ ตัวนี้ช่วยคุณได้มากเลยล่ะค่ะ ตัวต่อไปนะคะ แค่ดูก็ให้ความรู้สึกอยากใช้แล้วค่ะ ใช่ไหมล่ะคะ มีทองเป็นส่วนประกอบทอง 24K ค่ะ นี่คือ 24K Gold Infusion ค่ะ เป็นตัวที่ใช้ในสัปดาห์ที่ 3 นะคะ ในส่วนของคอแอมพูเราใส่ทองลงไปค่ะ แล้วก็มี Lifting Coat ของ Cell Active ผสมอยู่ด้วย ไม่ได้ใส่แค่นี้แต่ใส่เท่านี้เลยค่ะ ส่วน Active Ampoule เราใส่ Resveratrol เข้าไปค่ะ Resveratrol เป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่มีประสิทธิภาพสูงมาก น่าจะทราบกันดีว่าเป็นส่วนประกอบที่อยู่ในไวน์ค่ะ เป็นสารที่สกัดจากองุ่นและพืชตระกูลเบอร์รี่ สารที่มีประสิทธิภาพสูงมากในการลดเลือนริ้วรอย และเป็นสารที่ทำให้เสถียรได้ยากมาก ซึ่งนำมาใช้ยากมาก นำมาใช้ยากมากเลยล่ะค่ะ แต่เราได้นำมาใส่ในโค้ดหมายเลข 2 ตรงนี้ด้วยค่ะ เห็นทองข้างล่างใช่ไหมคะ เห็นเฉพาะคอแอมพู แล้วถ้าเรากดลงไป ลองดูนะคะ จะเห็นของเหลวสีน้ำตาลไหลลงมาค่ะ ถ้าเขย่าแล้วจะเป็นยังไงคะ ของเหลวจะมีสีเข้มขึ้นนิดหน่อย และมีทองผสมอยู่ค่ะ หลังจากผสมเรียบร้อยแล้ว ก็เอาฝาออก เอาฝาออกแล้วใส่ dropper ลงไป ก็ใช้ได้แล้วล่ะค่ะ เนื่องจากเป็นตัวช่วยด้านความเต่งตึงและยกกระชับ เราจึงใส่ส่วนประกอบเปปไทด์ลงไปเยอะมากๆค่ะ ซึ่งใส่ลูปีนเปปไทด์ของ Cell Active Coat ลงไปค่ะ และรวมกับเปปไทด์อีก 7 ชนิด ทำให้ผิวเต่งตึงและยกกระชับได้อย่างสมบูรณ์แบบค่ะ เราจึงใส่ส่วนประกอบเปปไทด์ลงไปด้วยค่ะ และเราก็ใช้เทคโนโลยีในการทำให้เปปไทด์เสถียรค่ะ ถ้าทดลองบนหลังมือแล้ว ถ้าสังเกตจะเห็นทองเลยค่ะ มีทองผสมอยู่เห็นชัดเจนเลยล่ะค่ะ เป็นการส่งคุณสมบัติและประสิทธิภาพของทองคำให้กับผิว ซึ่งมีคุณสมบัติในการต้านการอักเสบค่ะ และแค่มองก็รู้สึกพอใจในการใช้แล้วล่ะค่ะ ให้ผลแบบปรากฏการณ์พลาซิโบ ผลิตผลของผลิตภัณฑ์ส่วนหนึ่งก็มาจากการตั้งความหวังในการใช้งานของเราด้วยค่ะ ส่วนตัวฉันตัวนี้สวยมาก จึงชอบมากที่สุดเลยค่ะ หลังจากทาแล้วให้ความรู้สึกยังไงเหรอคะ เหมือนเป็นการเคลือบผิว ทำให้ผิวแข็งแรงและยืดหยุ่นค่ะ ซึ่งผ่านการทดสอบเรียบร้อยแล้วค่ะ ปกติถ้าบอกว่าเป็นร่องลึกที่รักษายาก เราได้ทำการทดสอบความลึกของริ้วรอยรอบดวงตาและร่องแก้มนะคะ ว่าตื้นขึ้นมากน้อยแค่ไหน แล้วก็ทดสอบด้วยว่าหลังหยุดใช้แล้วผลลัพธ์นั้นจะคงอยู่ได้นานแค่ไหน หลังจากใช้ผลิตภัณฑ์ไปแล้ว 4 สัปดาห์นะคะ เราได้ทำการสำรวจว่ารู้สึกว่าผิวเต่งตึงได้รับการฟื้นฟูไหม รวมทั้งริ้วรอยรอบดวงตาและการยกกระชับ หลังจากที่เราทำการสำรวจจากผู้ใช้จริงแล้ว 100% ทุกคนตอบว่ารู้สึกว่าได้รับการบำรุงและฟื้นฟูค่ะ ผู้ที่ได้ทดลองใช้บอกว่าตอนที่ใช้ รู้สึกได้ว่าผิวได้รับการฟื้นฟู รู้สึกว่าใช้แล้วหน้าดีขึ้น มีคนได้ผลจำนวนมาก อยากให้ทุกคนเชื่อและลองใช้ดูค่ะ ถ้าลองใช้ไปสัก 3-4 ครั้ง ผิวที่เคยหย่อนคล้อยไม่เต่งตึง ก็จะเริ่มเห็นผลยกกระชับขึ้นเรื่อยๆ และจะเริ่มรู้สึกว่าผิวละเอียดขึ้นด้วยค่ะ ตัวสุดท้ายนะคะ จะเป็นโค้ดหมายเลข 3 ค่ะ ถ้าดูในส่วนของคอแอมพูจะเห็นเป็นสารขุ่นๆอยู่ข้างในนะคะ ข้างใน Active Ampoule มีอะไรอยู่คะ มีซูคราเฟตอยู่ค่ะ จริงๆแล้วซูคราเฟตถูกนำไปใช้ในยาเยอะค่ะ มีคุณสมบัติเยอะมาก แต่การจะมาทำละลายในเครื่องสำอางให้มีสภาพเสถียรนั้นทำได้ยากมากค่ะ เนื่องจากทำให้เสถียรได้ยากเลยไม่ค่อยนิยมใช้กัน ส่วนใหญ่ถ้าจะใช้ก็จะใช้ในปริมาณที่น้อยมากๆ เราได้ใส่ซูคราเฟตใน Active Ampoule ปริมาณมาก ถ้ากดแล้ว สารสีม่วงสวยๆ ก็จะไหลลงมาแบบนี้เลยล่ะค่ะ หลังจากที่ Active Ampoule ไหลลงมาผสมกับคอแอมพูลแล้ว จะทำให้ความหนืดเพิ่มขึ้นค่ะ หลังจากที่เราเขย่า ถ้าสังเกตจะรู้สึกเหมือนตัวสารบำรุงมีความเข้มข้นขึ้นค่ะ ซึ่งสารจะเปลี่ยนเป็นสีม่วงอ่อนๆ สีสวยเลยล่ะค่ะ หลังจากผสมกันเรียบร้อยแล้ว ให้ทิ้งฝาเดิม ฝาแรกให้เอาทิ้งไปค่ะ แล้วใส่ dropper ลงไปให้เรียบร้อย ปิดฝาแล้วเอาไปใช้ได้เลยล่ะค่ะ หลังจากผสมแล้วเราจะได้สารสีม่วงอ่อนลักษณะข้นนะคะ หลังจากนั้นเราก็ใช้ dropper ดูดสารขึ้นมาได้เลยค่ะ ในคอแอมพูนะคะ เราใช้ All Might Coat ของ Cell Active Coat ลงไปถึง 300,000 ppm เลยค่ะ 300,000 ppm ถือว่าเป็นปริมาณที่เยอะมากๆนะคะ ในขณะที่มี base เป็น All Might Coat แล้ว เรายังเพิ่มสารบำรุงที่ดีหลายตัวเข้าไปอีก ให้คิดแบบนี้ได้เลยค่ะ ถ้าดูลักษณะสารแล้วจะไม่เหมือนแอมพู เป็นเหมือนกึ่งแอมพูกึ่งครีมประมาณนั้นค่ะ เมื่อทาแล้วเบาสบายผิวเลยค่ะ ให้ความรู้สึกสบาย ดูดซึมเร็วด้วยค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ให้ความรู้สึกดีมากเมื่อทาค่ะ เราได้ทำการทดสอบการลดเลือนริ้วรอยนะคะ หลังใช้ไป 4 สัปดาห์ เราได้เช็คแต่ละหัวข้อของการลดเลือนริ้วรอยนะคะ ทั้งเรื่องริ้วรอยรอบดวงตา ความยกกระชับ และการดูแลผิวที่หย่อนคล้อยต้องมีอยู่แล้วใช่ไหมคะ เราได้รับผลการทดสอบว่าฟื้นฟูและคงผลลัพธ์การลดเลือนริ้วรอยค่ะ เราเช็คเปอร์เซ็นต์การเปลี่ยนแปลงของผิวไปแล้ว เรายังเช็คการเปลี่ยนแปลงหลังหยุดใช้ผลิตภัณฑ์ด้วยค่ะ ว่าสามารถคงประสิทธิภาพไว้ได้นานแค่ไหนมาด้วยนะคะ และได้ผลการทดสอบว่าสามารถคงประสิทธิภาพหลังหยุดใช้ได้ค่ะ และยังช่วยฟื้นฟูผิวให้มีความละเอียดขึ้นได้ดีมากอีกด้วยล่ะค่ะ และเราก็ได้ทดสอบว่าฟื้นฟูได้มากแค่ไหน ก็ได้ผลทดสอบเป็นตัวเลขมาด้วยค่ะ เมื่อดูจากข้อมูลจะเห็นได้ว่าโครงสร้างผิวมีความแน่นและละเอียดขึ้นตามลำดับเลยค่ะ ก่อนจะวางจำหน่าย เรามีการให้ข้อมูลล่วงหน้า และให้สินค้ากับสมาชิกบางกลุ่มแล้ว ซึ่งมีคนสงสัยเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เยอะมาก วันนี้จะมาตอบคำถามที่ถามกันเข้ามาเยอะนะคะ มีคนถามเยอะมากว่าถ้าจะใช้คู่กับ Absolute Skin Care Set จะต้องใช้ยังไง หากต้องการใช้คู่กับ Absolute Ampoule ให้ทาเป็นชั้น layer ค่ะ แต่ใช้ในกรณีที่ใช้ครบทั้ง 6 ชิ้นของ Absolute Set แล้ว ไม่จำเป็นต้องทาแอมพูไปอีก layer หนึ่งค่ะ ถ้าอยากเพิ่มชั้น layer แอมพูไปให้ทาโทนเนอร์ก่อนค่ะ แล้วตามด้วย Absolute Ampoule แล้วหลังจากนั้นก็ใช้ Synergy Ampoule ที่ต้องการ ทาไปอีกชั้นได้เลยค่ะ ส่วนตัวหลังจากนี้ไม่ว่าจะเป็นเซรั่มครีมหรือโลชั่นให้เอาออก 1-2 ตัวค่ะ เพราะปริมาณสารที่ผิวรับได้มีจำกัด ถ้าเราจะเน้นใช้แอมพูแล้วนั้น ให้ลง Nutrition Cream ปิดท้ายตัวเดียวจะดีที่สุดค่ะ ในกรณีที่จะใช้คู่กับ The Fame Set ให้ใช้หลังโทนเนอร์ของ The Fame ค่ะ ใช้โทนเนอร์แล้วก็ตามด้วย Synergy Ampoule ที่ต้องการได้เลย สามารถทาแบบนี้ได้เลยนะคะ มีหลายคนที่คิดอยากจะใช้สีตัวนี้ Mix and Match กันด้วยค่ะ อย่างตัวแรกโค้ดหมายเลข0จะใช้คู่กับตัวไหนก็ไม่มีปัญหาเลยค่ะ ส่วนตัววิตามินถ้าเป็นไปได้ หากผิวรู้สึกถูกกระตุ้นให้ใช้คู่กับตัวแรกก็จะดีค่ะ แต่ถ้าใช้แล้วไม่เป็นไร แนะนำให้ใช้ตัวเดียวค่ะ จะดีที่สุดเลย ใช้วิตามินตัวเดียวให้หมดก่อน แล้วค่อยไปใช้ตัวอื่นผสมกันได้ค่ะ ใช้วิตามินตัวนี้ตัวเดียวก่อน แล้วทิ้งระยะ สมมุติถ้าจะใช้วิตามินแอมพูในช่วงเย็นแล้ว ก็ให้ใช้ตัวอื่นช่วงกลางวันก็ได้ค่ะ เป็นการ mix and match แบบนี้ดีกว่า แล้วก็มีคำถามที่ว่า เซตนี้ใช้ร่วมกับผลิตภัณฑ์ของ Atomy ตัวไหนไม่ได้บ้าง ใช้ได้กับทุกตัวนะคะ แต่จำเป็นต้องควบคุมปริมาณใช้ตามสภาพผิวของเราค่ะ เพราะสกินแคร์ที่มีคุณสมบัติสูง และมีสารบำรุงปริมาณมาก แม้เราจะผ่านการทดสอบการระคายเคืองทุกอย่างแล้ว ถ้าใช้เยอะเกินไป จะทำให้ผิวรู้สึกเครียดได้ค่ะ แทนที่เราจะใช้ทั้ง 4 ตัวนี้พร้อมกันในครั้งเดียว ต่อให้เราทาแล้วรู้สึกอิ่มใจ แต่ผลลัพธ์ไม่ดีแบบนั้นค่ะ แทนที่เราจะใช้ 4 ตัวนี้พร้อมกัน เราใช้ในปริมาณที่ผิวรับได้ก็พอนะคะสำหรับฉัน คนที่มีอายุทาได้ถึง 3 ชั้นเลยค่ะ ทาแอมพูเป็น 3 ชั้น layer ได้ แล้วตามด้วยผลิตภัณฑ์พวกโลชั่น หรือครีมบางๆ ปิดท้ายค่ะ ส่วนตัวฉันใช้แบบนี้ค่ะ ฉันใช้แต่ละตัวทาในบริเวณที่ต่างกันค่ะ ส่วนที่ฉันกังวลด้านความหมองคล้ำ ฉันใช้หมายเลข1ทาส่วนนั้น ไม่ได้ทาทั้งหน้า ส่วนไหนที่แห้ง ฉันก็ใช้หมายเลข0ค่ะ ฉันทาแต่ละส่วนตามคุณสมบัติตามปัญหาผิวค่ะ วิธีใช้ก็ต้องดูตามสภาพผิวของแต่ละคน และการตอบสนองของผิวเราแล้วปรับให้เหมาะสมค่ะ มีคนถามมาเยอะเหมือนกันค่ะว่าเครื่อง EP Skin Booster ออกมาคู่กัน จะใช้ด้วยกันยังไงคะ ก่อนอื่นสินค้าตัวนี้ก็เป็นตัวใหม่สำหรับผิวใช่ไหมคะ ตัวนี้เป็นสกินแคร์ตัวใหม่สำหรับผิว และเครื่องนี้ก็เป็นอุปกรณ์ใหม่สำหรับผิว ปัญหาไม่ใช่ว่าดีหรือไม่ดี แต่เพราะมันแปลกใหม่ ผิวอาจจะเกิดการตอบสนองได้ ก่อนอื่นเริ่มด้วย Advanced Hydration จะดีที่สุดค่ะ ใช้แอมพูตัวแรกนี้ตัวเดียวก่อนได้เลยค่ะ ถ้าใช้แล้วไม่มีปัญหาอะไร ให้ใช้ร่วมกับเครื่องในโหมดที่เบาที่สุด ใช้ร่วมกันเป็นการเริ่มต้นค่ะ ในกรณีที่ใช้ Advanced Hydration ร่วมกับ EP Skin Booster มันจะทำหน้าที่เป็นแอมพูที่ช่วยให้ผิวได้คุ้นชินกับเครื่อง EP Skin Booster นี้ค่ะ บางคนอาจจะอยากใช้ตัวอื่นเลย ฉันเน้นกระจ่างใส ขอหมายเลข1เลยแล้วกันค่ะ ถ้าใช้วิตามินแอมพูคู่กับเครื่องโหมดแรงที่สุด จะได้ผลหรือไม่ไม่สำคัญ แต่คิดว่าผิวถูกกระตุ้นแน่นอนค่ะ เพราะเป็นสารที่มีประสิทธิภาพสูงมาก แค่ใช้ตัวเดียวก็เต็มที่อยู่แล้ว EP Skin Booster ก็เป็นอุปกรณ์ที่ล้ำสมัยมาก เป็นตัวที่จะส่งสารบำรุงคุณสมบัติสูง ให้ลงสู่ผิวชั้นลึกได้เป็นอย่างดี ดังนั้นหากใช้ร่วมกับ EP Skin Booster แล้วนั้น ให้ใช้คู่กับหมายเลข0ก่อนนะคะ หลังจากที่ให้เวลาผิวเริ่มชินแล้ว ถ้าใครใช้แค่นี้แล้ว ผิวเกิดการตอบสนอง ให้ใช้เครื่องคู่กับเซตที่เคยใช้ไปก่อนค่ะ แล้วค่อยเปลี่ยนมาใช้ Synergy Ampoule จะดีกว่านะคะ ส่วนวิตามินแอมพูนั้น เวลาใช้ผลิตภัณฑ์ Brightening ในกลางวันจำเป็นจะต้องใช้คู่กับครีมกันแดดทุกครั้งค่ะ เพราะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ต้องใช้คู่กับครีมกันแดดค่ะ มีบางคนที่ใช้ผลิตภัณฑ์ Brightening แล้วบอกว่าจุดด่างดำชัดขึ้น มีคนถามมาเยอะมาก เพราะไม่ได้ทาครีมกันแดด 100% เลยค่ะ ใช้กลางคืนจะดีที่สุดค่ะ ถ้ากลางวันเราไม่มั่นใจว่าจะทาครีมกันแดดได้ดี ให้เอาไปใช้กลางคืนเลยค่ะ แต่ถ้าส่วนตัวอยากให้ใช้กลางวันและกลางคืนด้วย หลังจากใช้ให้ทาครีมกันแดดในปริมาณที่พอเหมาะ และทาให้สม่ำเสมอด้วยนะคะ เพราะในนี้มีสารที่ตอบสนองต่อรังสี UV ถ้าไม่ทำวิธีนี้ คุณจะได้ผลลัพธ์ตามที่คุณต้องการได้ยากค่ะ อย่าลืมนะคะทุกคนจะต้องใช้คู่กับครีมกันแดดทุกๆ ครั้งเลยค่ะ ค่ะ วันนี้เราก็ได้รู้ข้อมูลโดยละเอียด รวมถึงตอบทุกข้อสงสัย เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ที่ทุกคนรอคอย อย่าง อะโทมี ซีเนอจี แอมพูล โปรแกรมไปแล้วนะคะ ทุกคนตั้งตารอตัวนี้มาก แค่เห็นก็สวยประทับใจแล้ว แต่วิธีใช้อาจจะยากหน่อยค่ะ ถ้าทุกคนฟังข้อมูลทั้งหมดนี้อย่างดี และใช้ตามวิธีที่ถูกต้อง ฉันว่านี่จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่จะให้ผลลัพธ์ที่น่าตกใจมากกว่าตัวไหนๆเลยล่ะค่ะ แล้วฉันจะนำสินค้าใหม่มาแนะนำให้ทุกคนอีกครั้งในครั้งหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ